เรามาศึกษาเนี่ยเรามา เรียนรู้วิธีการเพื่อจะให้จิตได้ยอมรับความจริงนี้ ซึ่งก็มีวิธีการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการฟังธรรม เป็นเหตุให้จิตได้เกิดองค์ความรู้แห่งปัญญาจนหลุดพ้น ไม่ว่าจะเป็นการสอนธรรม ไม่ว่าจะเป็นการโยนิโสธรรมไม่ว่าจะเป็นการท่องเสียงดังๆก็ดีเพื่อเตือนใจตัวเองสอนใจตัวเอง หรือแม้แต่การไปหาที่วิเวกสงบเรียกว่าการทำสมถะ เพื่อให้จิตได้เกิดความสงบจิตตั้งมั่นแล้วก็มาพิจารณา ฟังธรรมทำความเข้าใจจิต ทั้งหมดนี้ ล้วนแล้วแต่ชี้ให้พวกเราได้ เดินเข้ามาเห็นธรรมชาติข้างในของพวกเราเองเรียกว่าทวนกระแสของโลก มาตื่นรู้อยู่ภายใน นี่คือหลักของสติปัฏฐานนั่นเอง